อาหารรายการพิเศษสำหรับยุคเก็บตัวอยู่บ้าน work from home ก็คือ บะหมี่ต้ม ไก่ทอดผัดกะหล่ำปลีน้ำขิงส่วนประกอบมีบะหมี่สำเร็จรูปไก่ เนื้อขิงกะหล่ำปลีวิธีทำ คือหั่นกะหล่ำปลี ประมาณหนึ่งในสี่ หัวเล็ก หั่นขิงเป็นแว่นประมาณสี่ห้าแว่น ใส่น้ำมันพืชในกระทะที่เตรียมไว้พอร้อนนำ ไก่ ลงไปทอดพอเหลือง และให้ใส่กะหล่ำปลีที่เตรียมไว้ลงไปผัด กลับพอสุก และให้ใส่น้ำลงไปประมาณครึ่งขวดขนาดประมาณขวดเล็กปิดฝาไว้ให้น้ำเดือดจนสุก ค่อยนำขิงที่หั่นไว้ลงไป ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม นาที ค่อยใส่บะหมี่สำเร็จรูปที่เตรียมไว้ พร้อมปิดฝา ไว้ประมาณสามนาทีให้บะหมี่สุก แล้วค่อยปรุงเครื่องตามชอบใจ จากนั้นก็จะได้บะหมี่ กึ่งสำเร็จรสชาติเลิศรส หาใดเทียบในสามโลก เพราะไม่สามารถหากินที่ไหนได้นอกจาก เมนูอาหาร แนะนำจากตาเปา หลังจากดู คลิปวิดีโอนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กันนะครับ รับรองได้ว่า อร่อยโคตรโคตร เกินใครในสามโลกหาที่จะเปรียบปรานไม่ได้ ลองดูนะครับลองทำดูนะครับช่วง โควิดช่วงเศรษฐกิจ ฝืดเคือง อาหารราคาถูกแต่ท้องอิ่มได้